สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้ง พบกับ Fit for You สุขภาพดีเรื่องง่ายๆทำได้ทุกวัน ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะมีปัญหาการปวดฝ่าเท้า วันนี้น้องวาวมีวิธีแก้ไขมาฝากกัน ไปพบน้องวาวเลยครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำท่าบริหารฝ่าเท้ากันนะคะ โดยเรามีอุปกรณ์เพียงแค่ขวดน้ำขวดเดียวแบบนี้ค่ะ เริ่มจากวางขวดน้ำนะคะ ลงที่พื้นนะคะ เอาเท้าของเรานะคะ วางให้บริเวณอุ้งเท้าแนบไปกับขวดน้ำนะคะ หลังจากนั้นออกแรงกดและสไลด์เท้าไปด้านหน้าและหลังแบบนี้ค่ะ จะรู้สึกว่าบริเวณของขวดน้ำนะคะ กดที่อุ้งของฝ่าเท้าเราอยู่นะคะ เป็นการนวดฝ่าเท้าค่ะ เดี๋ยวเราลองสลับอีกข้างหนึ่งดูนะคะ วางขวดน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยๆวางฝ่าเท้าลง แล้วออกแรงกด สไลด์ขวดน้ำไปด้านหน้าและหลังช้าๆแบบนี้นะคะค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็สามารถบริหารฝ่าเท้าได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ ค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะ คือท่าบริหารฝ่าเท้าค่ะ
โดยท่านี้ควรบริหารทุกครั้งหลังตื่นนอนนะครับ แหมอุปกรณ์หาง่ายขนาดนี้
ใช่ค่ะ แค่เพียงขวดน้ำขวดเดียวนะคะ เพราะสุขภาพดีเรื่องง่ายๆทำได้ทุกวันค่ะ